สวัสดีครับ อยู่ผม YNJ วันนี้ผมจะมาสุ่มกาชาตัวบินนะครับ อืม ผมสมัคร ไอ ดี ใหม่ เพื่อมาสุ่มกาชานี้โดยเฉพาะเลยนะครับ อืม ไม่ไหวละ ในกาชานี้ก็จะมีโคนี่ โคนี่บินนะครับ โคนี่ธาตุแสง แล้วก็เชลลี่ธาตุมืด อีกตัวก็เป็นเอ็ดเวิร์ด เป้าหมายของเราก็คือ ขอสองตัว ขอบินสองตัวเท่านั้น ใช้สูตรครับ โอ้ เมื่อกี้นี้ไม่ ไม่ได้นับ โอ้โห ยกเลิกไปกี่ครั้งไม่รู้ สุ่มตัวก่อนเลย ขั้นแรกอะ ไป นายอะไร ได้อะไร เฮ้ย โอ้ อย่างกาก โอ้ ไม่ไหวละ ต้องหาสูตรอะ ยกเลิก ประมาณ โอ้โห สี่ละ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้าครั้ง จัดไป จะได้หรือเปล่า จะได้หรือเปล่า มาหน่อย เฮ้ย ตัวบิน ตัวบิน โอ้ สุดยอด อลิสขาล็อก ไป โอ้โห มึงจะมาทำเหี้ยอะไร โอ้ กบฟ้าเจ็ดดาว ไป โอ้ บ่าวเดือดร้อน ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ ไป เฮ้ย เฮ้ย เชลลี่ แม่มดทำซุป โอ้โห มาแล้วหนึ่งตัว ขออีกหนึ่งตัว ปับ โอ้ ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ ขออีก ขออีกครั้ง ขออีกครั้ง มา โอ้โห เงือกน้อย โอ้ หนักโตขึ้น โอ้โห จบเลย โอ้ แต่ก็ได้มาตัวนึง แต่นี่ไม่ใช่เป้าหมายของเราเท่าไหร่ ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ ผมว่าต้องทำอีกไอดีนึงอะ โอ้โห ทำอีกไอดีนึงดีกว่าครับ เราจะสุ่มสองไอดี แล้ว เราก็จะสุ่มกันต่อเลยนะครับ เมื่อกี้นี่ได้หนึ่งตัว ตอนนี้ เราจะมาเอาสองตัว อยากได้สุดก็เนี่ยสองตัวนี้แหละครับ ดูใช้สูตรเดิมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ไป ไปแล้วพี่สิบหก จังหวะนี้ จะเป็นยังไง ตัวแรก มาหน่อยเฮ้ย ต้องมาแล้ว โบโอ้ กาก โอ้โห ต้องการโคนี้บินครับ ไม่ใช่โคนี้ตัวนี้ ไปต่อ ปั๊บ โอ้โห มึงนี่หลอกหลอนจริงๆเลยนะ ปั๊บ อุ้ย มูลผีจีน เฮ้ย แต่เราต้องการตัวบิน ไม่ใช่ตัวการบิน ไป โอ้โห โปกอป โปกอป อือหือ ไม่มาเลยไอดีนี้ ไป โอ้ ฮีเมะ ฮีเมะ ต้องมาแล้ว น่าจะตัวสุดท้ายแล้ว มา เอ้ย มาจริงด้วย แต่ไม่ใช่สอง สองตัวนั้น จบเลย โอ้โห คือมีบินกับการบิน แต่ก็ได้อยู่นะ โอ้ วางสองตัวได้หนึ่งตัว แต่ก็พอได้ เฮ้ย เราเหลือตัวอยู่ เหลือหนึ่ง อีกห้าตัว ต้องมาแล้ว ขอเชลลี่ เชลลี่มา มา ห้าตัว ไปเว้ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห พอ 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 วันนี้พอ สำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้แล้วครับ ไม่ไหว ไม่ไหว เป็นกำลังใจให้ก็ต้องกดครับ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ